はい、皆さんこんにちは、私はサンデーสวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิป Equipment ใน part นี้นะครับผมก็ขอทำการลัดคิวมาพูดถึงอาวุธตัวหนึ่งกันก่อนเลยนะ นั่นก็คือตัวอาวุธ Rarity ระดับ ห้า ดาวที่มีชื่อว่าซังคูเอมุหรือซินเควียมนะครับ อาวุธซีรีส์ซินเควียมนะครับมันจะเป็นอาวุธที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็จะเป็นอาวุธที่มีครบทุกชิ้นเลยนะครับ ตั้งแต่ดาบใหญ่ไล่ลงไปถึงตัวอาวุธเวทเนี่ยคือมีครบทุกอันเลย แต่ว่าอันนี้ผมอาจจะหามาให้ดูได้ไม่ครบทุกตัวนะครับอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของ status กัน ในเรื่องของ status ของอาวุธตัวนี้นะครับก็เริ่มจากมันเป็น rarity ระดับ ห้า ดาว แล้วก็มีพลังโจมตีเริ่มต้นที่เยอะถึง สองร้อยเก้าสิบสาม หน่วยเลยนะครับ แล้วก็ถ้าทำการตีบวกเป็น สี่สิบ ได้ ก็จะกลายเป็น สามร้อยสามสิบสาม หน่วย แล้วก็ทำการตีบวกเป็น ห้าสิบ ก็คือเป็น limit ใหม่เนี่ยก็จะกลายเป็น สามร้อยแปดสิบห้า หน่วยเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่พลังโจมตีสูงสุดในตอนนี้เลยนะ แล้วก็เงื่อนไขการสวมใส่นะครับก็คือจะเป็นเลเวลตั้งแต่ สามสิบหก เป็นต้นไป มีช่องอัพเริ่มต้นให้ สอง สล็อต แล้วก็ช่วงพลังโจมตีก็จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับตัว status นะ แล้วก็สำหรับตัว Orb Potential เดี๋ยวจะไปพูดถึงอีกช่วงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวอาวุธซีซินเควียมนะครับ มันจะเป็นอาวุธที่มันจะ drop ได้ง่ายมาก แล้วก็สถานที่ drop เนี่ยก็คือจะเป็น rank ใหม่ของตัวแอริโอนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น สาม โซนนี้ ก็คือจะเป็นตรงบริเวณภูเขาแมกนัสที่เป็น rank สาม จะเป็น rank สาม ของตัวสร้างวิจัยแวนฟอร์ด แล้วก็ rank สอง ของป่าเลโซนะครับสามที่เนี่ยจะมีการ drop ในเรื่องของตัวซีซินเควียมครบทุกตัวเลยนะ แล้วก็ drop จาก monster ทุกตัวด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Urgent Quest ที่เป็นตัวบอส Dark File นะครับบอส Dark File ก็จะมีการ drop ในเรื่องของอาวุธตัวนี้ด้วยทีนี้มาพูดถึงตัว Potential หรือ Orb ทองกันบ้างนะครับ ซึ่งสำหรับอาวุธซีรีส์ซินเควียมนั้น จะมีการปลดล็อกตัว orb ทองไม่เหมือนกับอาวุธตัวอื่นเลยนะ คือถ้าเป็นอาวุธตัวอื่นเนี่ยก็จะมีการใช้งานของหลักๆก็คือจะเป็นตัวแรกโฟรันชังใช่ไหมแล้วก็จะมีการใช้ได้ตัวอื่นๆตามแต่ละเลเวล มีการใช้เงินเอเมเซนต้าแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการใช้งานตัว เอ็น เอ็กซ์ คิว นั่นเองนะครับ แต่ว่าอาวุธซีซินเควียมนั้นจะมีการใช้งานอยู่แค่ สอง อย่างนะ อย่างแรกก็คือจะเป็นเอเมเซนต้าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นแร่ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น Photon Scale ซึ่ง Photon Scale นะครับ มันคือแร่ที่ตอนนี้เนี่ยจัดว่าหาได้ค่อนข้างจะยาก แล้วก็การปลดล็อกนั้นจะใช้แบบเป็นหลักร้อยอันกันเลยนะ ซึ่งการจะไปได้รับตัว Photon Scale นะครับในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีมาสักสามแบบหลักๆด้วยกัน อย่างแรกก็คือจะเป็นการไปตามเก็บตาม map ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้นะครับจุดที่มีตัว Photon Scale เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ที่เดียวนะ ก็คือจะเป็นทางทิศใต้ของรีเทมนะครับ คือทางทิศใต้ของรีเทมอ่ะมันจะมีตัวแร่ Photon Scale อยู่ด้วย ซึ่งจะสามารถหาเก็บได้แค่วันละ ห้า อันเท่านั้นนะครับ แล้วก็แบบที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ตัว Urgent Quest ใน Urgent Quest นะครับทั้งของฝั่งรีเทมแล้วก็ ฝั่ง ไอ โอ ที่แบบเป็น rank สองเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการได้รับ Photon Scale เหมือนกันทุกครั้งที่ผ่านนะคือผ่านรอบหนึ่งเนี่ยจะได้มา แปด อัน แต่ว่าถ้าเป็นตัวบอลดักฟาวจะได้มา สิบสอง อันนั่นเองนะครับแล้วก็อีกแบบนึงก็คือจะได้รับจากการทำเรื่องของตัว Limited Task นะใน Limited Task ก็คือจะเป็นพวกแบบเป็นกิจกรรมนะครับบางทีก็แบบมีการแจกแบบฟรีๆมาบ้างก็สามารถไปอ่านในเรื่องของ Limited Task แล้วก็ไปลองทำกันดูได้นั่นเองนะครับก็จะมีตัวแรก Photon Scale เหมือนกันนะซึ่งทีนี้นะครับในการปลดล็อกเนี่ยมันจะใช้แบบเป็นหลักร้อยอัน แล้วก็ถามว่าต้องการจะปลดตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลสี่เนี่ยมันต้องใช้แบบเป็นหลักพันอันกันเลย แต่ก็จะมีไอเทมที่จะมาช่วยเราเหมือนกันนะครับก็จะเป็นไอเทมตัวนี้ มันจะเป็นไอเทมที่เป็นกระปุกสีเขียวอันนี้นะครับที่มีชื่อว่า N Potential Unlock Substitute ซึ่งไอเทมตัวนี้นะครับมันคือไอเทมที่ทำให้เวลาที่เราทำการปลดล็อกตัว Orb Potential เนี่ยเราจะไม่มีการเสียในเรื่องของไอเทม Material นั่นเองนะครับก็คือสามารถทำการปลดล็อกแบบฟรีๆเลย แต่ว่าไอเทมตัวนี้นะครับที่มาของมันเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวตู้กาชานะซึ่งไอเทมอันนี้นะครับสามารถหาได้จากการสุ่มตัวตู้กาชา เอ ซี ที่มีชื่อว่า เอ ซี Select Support Item ซึ่งตู้กาชาตู้นี้นะครับผมจะเรียกว่ามันเป็นตู้ทำของนะ คือมันจะเป็นตู้กาชาที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับหลอก augment แบบพิเศษบ้าง มีไอเทมตัวนี้เมแล้วก็จะมีเรื่องของ augment แบบอะไรอื่นๆอยู่ด้วย ซึ่งสำหรับตู้กาชาอันนี้นะครับมันเป็นตู้กาชาที่นานๆครั้งมันจะวนกลับมานะ คือมันจะวนกลับมาทุกครั้งที่แบบมันมีเทศกาลสำคัญอย่างเช่น เป็นอีเวนต์ใหญ่ฉลองครบรอบกี่ปี หรือไม่ก็แบบเป็นอัปเดตใหญ่อะไรประมาณนี้ก็จะมีการนำตู้กาชาตู้เนี่ยวนกลับมาให้เราทำการสุ่มกันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้มาทันสุ่มไม่ได้มีเงินไปทำการสุ่มในเรื่องของตู้กาชาเนี่ยก็สามารถทำการซื้อขายกับคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นของ เอ ซี นะ ก็สามารถไปเช็คราคาตลาดกันได้นะครับ ว่าตอนเนี้ยมันเป็นราคาเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็ซื้อมาใช้งานกันได้นะครับ แต่ว่าแบบเลเวลสามเนี่ยก็อาจจะแพงนิดนึงนะตอนนี้เนี่ยราคาขึ้นไปถึง หก ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถามว่ามันคุ้มไหม มันก็คุ้มบ้างไม่คุ้มบ้างก็จะขึ้นอยู่กับอัตราเงิน แล้วก็ในเรื่องของไอเทมที่เรามีอยู่ด้วยนั่นเองนะครับอาทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปใช้งานกันนะ แต่ว่าการใช้งานที่ว่านี้นะครับ มันจะต้องเป็นการใช้งานที่ไปตามแต่ละเลเวลนะ ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย เราทำการอะไรนะ ได้รับอาวุธซีซิเควียแบบว่า ยังไม่ได้มีการปลดล็อกตัว Potential เลย ก็ต้องแบบมีการใช้งานที่เลเวลหนึ่งก่อน จะไม่สามารถกระโดดข้ามแบบเป็นเลเวลสองเลเวลสามได้นะครับ โอเค ทีนี้เราไปลองดูกัน
いらっしゃい。
อ่ามาที่ร้านค้าไอเทมแลบนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่หัวข้อที่ สี่ ที่เป็นตัวการปลดล็อก Potential แล้วก็ตัวอาวุธซีซิงเควียมทุกตัวนะครับ จะมีเอฟเฟกต์เดียวกันนะ ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะทำการอธิบายเอฟเฟกต์แล้วก็พูดถึงการปลดล็อกเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งก็เริ่มจากตัวออฟทองก่อน ซึ่งออฟทองตอนเลเวลหนึ่งนะครับ จะมีเอฟเฟกต์ดังนี้ เอฟเฟกต์แรกก็คือจะมีการเพิ่มพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ สอง จะมีการเพิ่มผลการฟื้น เอช พี ของเลสตาไซแล้วก็ลดการใช้งาน พี พี ลงไป ตามจำนวน augment ที่แตกต่างกันในตัวอาวุธกับชุดเกราะตัวละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มได้สูงสุดก็คือจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนแบบง่ายๆเลยนะ ก็คือตัว augment หรือก็คือตัวออฟที่อยู่ในตัวอาวุธตัวนี้ แล้วอยู่ในตัวชุดเกราะที่เรามีการใส่นะครับ ถ้าหากว่าเราใส่แบบแตกต่างกันมากแค่ไหน ก็จะเพิ่มการฟื้น เอช พี จากเลสตาไซแล้วก็ลดการใช้งาน พี พี ลงไปเนี่ยได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับตอนเลเวลหนึ่งเนี่ยเพิ่มได้สูงสุดก็คือจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ตอนเลเวลแรกจะมีการใช้งาน Photon Scale หนึ่ง ร้อยห้าสิบ อัน แล้วก็เงิน ห้าหมื่น เอ็นเมเซต้านั่นเองนะครับ แล้วก็ถามว่าทำการกดเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสรุปผลนั่นเองนะครับตอนสรุปผลตอนจบนี่แหละ มันจะมีการให้เราสามารถใส่ในเรื่องของ item support เข้าไปได้ ก็คือจะเป็นตัว End Potential Unlock เมื่อตะกี้นี้นะครับ ซึ่งหากว่าเราทำการใส่เข้าไปเนี่ย เราเห็นว่าจำนวนที่เรามีการใช้งานเนี่ย มันจะเป็นศูนย์ไปเลยนะ คือตามปกตินะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าจะต้องมีการใช้งาน First Scale หนึ่งร้อยห้าสิบ อันใช่ไหมแต่เมื่อเรากดใช้งานไอเทมเข้าไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นศูนย์ไปเลย มันคือไอเทมที่ทำให้เราจะไม่มีการเสีย material ในการปลดล็อกนั่นเองนะครับ แต่ว่าในเรื่องของเงินยังเสียอยู่นะ คือตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราอาฟรีในเรื่องของตัวไอเทม แต่ว่าเงินก็ยังมีการใช้งานตามปกตินะครับ ก็คือจะมีการใช้งานไป ห้าหมื่น เอ็มเอสตา แล้วก็จะไม่เสียถ้าหากว่าเรามีการใช้งานไอเทมตัว unlock อันนี้นะครับ โอเคทำการกดตกลง
ますます強くなりましたよ。
โอเค ทำการปลดล็อกเลเวลแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาเลเวลสอง เลเวลสองนะครับ จะมีการเพิ่มพลังโจมตีจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์กลายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอฟเฟกต์อันหลังเนี่ย ก็จะยังคงเหมือนเดิมนะ แล้วก็คราวนี้นะครับ การปลดล็อกจาก หนึ่ง ไป สอง นั้น จะต้องมีการใช้งาน Foreign Scale สองร้อย อันกันเลยนะ แล้วก็จะต้องมีการใช้เงินถึง หนึ่งแสน เอ็นเมเซนต้ากันด้วยนะครับ แล้วก็ทำการกดเข้าไปแล้วก็ทำการเลือกไอเทมตัวเลเวลสองเข้ามานะครับ ซึ่งตอนที่เราทำการเลือกตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะไม่มีแบบเลเวลอ่ะอย่างเช่นตอนแรกเนี่ย ก็คือไม่มีเลเวลสองแล้วก็ไม่มีเลเวลสามด้วยใช่ไหมเพราะว่าการปลดล็อกนั้นต้องแบบไปตามระดับขั้นนั่นเองนะครับ เราก็ทำการกดเข้าไป จะเดินต้องแบบที่มีการใช้งานสองอันก็จะกลายเป็นศูนย์แล้วก็เสียเงินไป หนึ่งแสน เอ็นเมเซนต้านะครับ
ますます強くなりましたよ。
โอเค ทำการปลดล็อกเลเวลสองเรียบร้อย แล้วก็ถัดมานะครับ จากเลเวลสองไปเลเวลสามจะมีการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ก็คือพลังโจมตีจะกลายเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์และเอฟเฟกต์อันหลังเนี่ยก็จะยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็คราวนี้ต้องมีการใช้งาน Full Scale นะครับ สามร้อย อันเลยนะจำนวนก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องของเงินนั้นก็จะมีการใช้ หนึ่งแสนห้าหมื่น เอ็นเมเซนต้าต่อเลเวลสามนะครับ โอเค แล้วก็ทำการกดเข้าไป แล้วก็เลือกตัวล็อกที่เป็นเลเวลสามจากเดิมที่ต้องเสีย Full Scale สามร้อย อันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ ส่วนเงินก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหมือนเดิม แล้วก็ทำการกดตกลง
ますます強くなりましたよ。
โอเค ทำการปลดล็อกเลเวลสามเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นเลเวลสี่นะ ซึ่งจากเลเวลสามไปเลเวลสี่นะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ละ พลังโจมตีนะครับ จาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์จะกลายเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับ คือเพิ่มขึ้นมาเยอะถึง สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์อันหลังนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยจากเดิมที่เรื่องเกี่ยวกับการลดเนี่ยจะสามารถเพิ่มการเพิ่มเนอะการเพิ่ม เอช พี กับลดการใช้งาน พี พี นะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันเลเวลหนึ่งถึงสามจะมีการเพิ่มได้เต็มที่เนี่ยคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคราวนี้ก็จะมีการเพิ่ม limit จาก สิบห้า กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ หรือก็คือถ้าหากว่าเราใส่อาวุธตัวนี้บวกกับชุดเกราะอีก สาม ส่วน แล้วก็มี augment ที่แบบไม่เหมือนกันสักตัวหนึ่งเลย ก็จะสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์เนี่ยได้เต็มที่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แล้วก็คราวนี้ดูนี่สิครับ เราต้องมีการใช้งาน Full Scale หกร้อย อัน <laughs> ก็คือตอนเลเวลหนึ่งนะครับสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมเลเวลถัดมาก็จะเป็น สองร้อย แล้วก็มาเป็น สามร้อย แล้วก็มาเป็น หกร้อย นะครับ หรือก็คือถ้าหากว่าต้องการจะปลดล็อกตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่เนี่ยต้องใช้ First Scale ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อันเลยนะครับ ซึ่งเป็นปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็ตอนเลเวลสี่ก็ต้องมีการใช้เงินอยู่ที่ สองแสน เอ็มเอเซนต้ากันด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันจะไม่มีตัว unlock ที่แบบเป็นเลเวลสี่นะ คือจะสุดอยู่แค่เลเวลสามเท่านั้น หมายความว่าไอ้เจ้าตัว First Scale หกร้อย อันเนี่ยเราต้องทำการจ่ายเองนะครับ แล้วก็ใช้เงินไป สองแสน ด้วย ก็จะเป็นการปลดล็อกจากเลเวลสามไปเลเวลสี่
ますます強くなりましたよ。
โอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวอาวุธซีรีส์ซังคุเอมุหรือซินเควียมนะครับ ก็จะว่าเป็นอาวุธที่มีพลังโจมตีที่สูงที่สุดในตอนนี้ แล้วก็ยังมีการเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีจากตัว Potential หรือออฟทองเนี่ยเยอะถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กันอีกด้วยนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ที่จะเพิ่มการ ฟรี เอช พี ของเลสตาไซแล้วก็ลดการใช้งาน พี พี ลงไปนะครับ ตามจำนวนออฟที่แตกต่างกันในตัวอาวุธตัวนี้ แล้วก็ในตัวชุดเกราะที่เรามีการใส่ใช้งานอยู่นะ ก็คือถ้าหากว่าเราใส่ augment ใส่ออฟไม่เหมือนกันเลย ก็มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าเอาตรงๆตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากก็ได้นะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันเป็นอาวุธที่หาได้ง่าย แล้วก็ราคาค่อนข้างจะถูกกันอีกด้วยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยราคาเรียกได้ว่าอยู่ที่แบบ หนึ่งพัน เอเมเซนต้า คือตอนนี้แบบหลัก หนึ่งพัน กันหมดเลยนะ แล้วก็บางชิ้นก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าก็จะขึ้นอยู่กับราคาของแต่ละยานแต่ละเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ก็ลองไปตรวจสอบราคากันดูก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการอาวุธที่แบบว่ามีการติด Preset Skill หรือก็คือตัวออฟฟิศเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงขึ้นมา ก็ลองไปตรวจสอบราคาแล้วก็ลองไปหากันดูกันแล้วกันนะครับ อ่านี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับอาวุธตัวนี้ แล้วก็จากนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปทำการตีบวกทำการปลด limit ใส่ augment ให้เรียบร้อยแล้วก็จะหยิบไปใช้งานกันนะ แล้วก็สำหรับอาวุธตัวนี้นะครับถ้าหากถามว่าเรื่องของความ top tier เนี่ยตอนนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าอยู่ในระดับ R ตัวตัว top ของตัวเกมตอนนี้เลยนะ แต่ว่าก็ยังสูสีกับอาวุธอีกหนึ่งตัวอยู่ด้วย ก็คือจะเป็นอาวุธซีรีส์เรดิกนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำข้อมูลมานะ แต่ว่าใน part หน้าก็จะไปทำข้อมูลเกี่ยวกับตัวอาวุธซีรีส์เรดิกแล้วก็เดี๋ยวจะมาเทียบกันนะครับว่าระหว่างซีรีส์เรดิกกับซีรีส์ซินเควียมอันไหนที่แบบมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันอีกทีนึงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน